เป็นประจำทุกทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็นยูโรหรือบอลโลกนะครับมันจะมีนักเตะนอกสปอตไลท์แจ้งเกิดขึ้นมาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดอยู่เสมอยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแพทริค ชิคหัวหอกจากเช็คคนนี้ครับหลังจากพี่ชิคมีช็อตโชว์เซียนยิงไกลกว่า ห้าสิบ หลาใส่สกอตแลนด์ในยูโร สองพันยี่สิบ เสียเสียงของเขาก็กระชอนไปทั่วทุกสารทิศทำเอาหลายคนนะครับนึกถึงตำนานเช็ครุ่นพี่อย่างมิรานบารอสที่เคยโด่งดังเป็นพลุแตกเมื่อครั้งยูโร สองพันสี่ แต่กระนั้นกว่าที่ชิคจะไต่เต้าตัวเองขึ้นมามันยากเย็นอย่างมากเพราะเขาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนักไม่ได้เป็นตัวท็อปของลีกไม่ได้ยิงกระจุยกระจายหากใครหลายคนยกให้เขาเป็นกองหน้าพรสวรรค์เชื่อไหมครับว่าเส้นทางการค้าแข่งของเขามักพบกับความผิดหวังอยู่ตลอดเวลาย้อนกลับไปสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับแพทริค ชิคเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสปาร์ตาปรากถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วเทคนิคความสูงที่เป็นจุดเด่นถึงขั้นที่ณเวลานั้นเดวิดฮูโลเบคโค้ชเยาวชนของทีมออกปากชมฝีเท้าและเชื่อว่าอนาคตจะไปอยู่สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปแน่ๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับในฟอร์มอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะหลังเกมที่ชิคซัดไปสองประตูช่วยสปาร์ตาปรากรุ่น ยู สิบแปด เอาชนะยาโยโบเนก ยู สิบแปด ซึ่งหลังจบเกมวันนั้นเขาถูกทางมาตินฮาเช็คโค้ชชุดทีมสำรองและโยสลับเรบิกผู้อำนวยการกีฬาของสปาร์ตาปรากเรียกตัวไปพบในใจตอนนั้นคิดว่าจะต้องได้รับคำชมอย่างแน่นอนแต่เปล่าทุกอย่างกลับตรงกันข้ามซึ่งเรื่องนี้พี่ชิคได้เปิดใจเล่าเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าวันนั้นผมจำได้ว่าผม มั่นใจมากว่าพวกเขาทั้งสองคนคงชมผมเลยอ่ะแต่เปล่าเลยครับพวกเขาเอาวิดีโอไฮไลท์ของเกมมาพวกเขาชี้ให้ผมบอกว่าผมไม่ได้สู้หรือปะทะกับคู่แข่งสักนิดผมไม่ยอมลงไปช่วยเกมรับไม่ได้ช่วยไล่บอลอะไรทั้งนั้นซึ่งคำพูดที่น่าเจ็บใจมากคือพวกเขาบอกผมว่ามึงควรแขวนสตั๊ดเลิกเล่นฟุตบอลเพราะผมไม่ได้อยู่เส้นทางการก้าวไปเป็นมืออาชีพและทั้งสองคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงบอกว่าผมเป็นคนเก่งจากความมั่นใจที่มีมาเหมือนทุกอย่างมันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มทั้งหมดและก็ดูเหมือนว่าสปาร์ตาปรากนะครับอาจจะไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้วก็เลยจะปล่อยให้ทีมอื่นยืมใช้งานเพื่อเก็บประสบการณ์มากขึ้นโดยหลังจากขึ้นสู่ชุดใหญ่ลงเล่นไปเพียงแค่สิบนัดทุกรายการระหว่างปี สองพันสิบสาม ก็ถูกส่งตัวไปให้กับโบฮีเมียนทีมร่วมลีกใช้งานอีกหนึ่งปีซึ่งที่โบฮีเมียนนี่แหละครับคือสถานที่ location ที่แพทริค ชิคได้ปล่อยของบนลีกสูงสุดเช็คแบบเต็มตัวซีซั่นแรกเขากดไปแปดประตูจากยี่สิบแปดนัดพาทีมจบกลางตารางจากนั้นก็กลับไปสปาร์ตาปรากอีกครั้งแต่สัญญาฉบับใหม่ที่สโมสรมอบให้กลับถูกด้อยค่าไม่สมเหตุสมผลอาจจะเพราะฝีเท้าของเขายังไม่โดนใจและนั่นคือสาเหตุของการแยกทางออกจากกันแม้สปาร์ตาปรากจะไม่เห็นค่าแต่กลายเป็นว่าแพทริค ชิคนะครับมีก้าวกระโดดที่ดีเมื่อเขาได้ย้ายมาอยู่กับซามโดเรียทีมชื่อดังในศึกกันโชซิเลียอาอิตาลีเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สี่ ล้านยูโรหากดูผลงานนะครับผมชิคโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สามสิบสอง นัดยิงไป สิบเอ็ด ประตูเป็นการลงตัวจริงทั้งหมด สิบสี่ นัดและก็มีค่าเฉลี่ยนะครับผมทุกๆ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นาทีจะมี หนึ่ง ประตูนับว่าเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากทั้งที่เขานะครับโดนตำหนิเรื่องฝีเท้าเสียด้วยซ้ำแต่อย่างไรก็ตามหลายคนไม่ค่อยรู้เบื้องหลังว่าพี่ชิคนะครับผ่านความยากลำบากตรากตรำมามากมายขนาดไหน เพราะชิกโดนด่าอยู่ตลอดโดยเฉพาะการปรับตัวเล่นร่วมกับฟาบิโอกวายาเลล่าและลุยส์มูเรียลซึ่งบางครั้งนะครับก็สงสัยว่าเขาทำผิดพลาดหรือไม่ที่รีบย้ายออกจากสปาร์ตาปรากมีอยู่วันหนึ่งในช่วงปลายเดือนตุลาคมวันนั้นนะครับพี่ชิกทำประตูให้กับลาซามได้ถึงแม้จะต้องพ่ายแพ้กับยูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อสี่แต่สองวันต่อมานะครับพี่แกก็ยังโดนด่าแบบจัดหนักจากมาโก้จามเปาโลกุนซือใหญ่เพราะจ่ายบอลตอนซ้อมได้แย่มากๆแต่คำด่าเหล่านั้นแหละครับทำให้พี่ชิกได้ดีจนเล่นกับรุ่นพี่อย่างกวายาเลล่าได้อย่างเข้าขาอย่างมากซึ่งหลังจากแพทริคชิกนะครับทำผลงานดาระเบิดระเบ้อให้กับลาซามก็มียักษ์ใหญ่รุมตอมกันเพียบหนึ่งในนั้นก็คือยูเว่เขากำลังย้ายไปอยู่กับทีมเจ้าพ่อเซเรียอาที่คว้าแชมป์มาครองได้แทบทุกซีซั่นซึ่งแน่นอนแหละว่าชีวิตค้าแข่งจะรุ่งโรจน์มากกว่านี้แต่ในช่วงที่ยูเว่นะครับสามารถตกลงค่าตัวพร้อมปิดดีลชิกได้ที่สามสิบล้านยูโรกระนั้นช่วงตรวจร่างกายไอมาลายพบว่าพี่ชิกมีปัญหาทางภาวะหัวใจก็เลยจะขอเปลี่ยนจากการซื้อขาดเป็นการยืมตัวทำเอาบอร์ดบริหารของลาซามนะครับหัวร้อนประกาศยกเลิกข้อเสนอและพร้อมจะขายกับสโมสรอื่นที่ไม่ใช่ยูเว่ทันทีเรื่องนั้นสร้างความผิดหวังให้กับชิกเป็นอย่างมากแต่สุดท้ายชิกก็ยังได้ย้ายทีมโดยเปลี่ยนจากยูเว่เป็นโรม่าแต่ทว่าชะตาชีวิตเขาในปี สองพันสิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้สวยงามเหมือนที่ตั้งใจตอนย้ายออกจากซามโดเรียการมาอยู่กับโรม่าไม่ใช่เพียงแค่เขาไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงอย่างเอดินเชโก้ได้เพราะว่ายูเซบิโอ ดิฟรานเชสโกกุนซือหมาป่ากรุงโรมตอนนั้นเลือกใช้หน้าเป้าเพียงคนเดียวพี่แกยังมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเป็นประจำเพิ่มเติมส่งผลให้ตลอดสองปีในเกมลีกแพทริคชิกยิงไปเพียงห้าประตูจากสี่สิบหกนัดแน่นอนว่าชื่อของเขาไม่ถูกจดจำอีกต่อไปแล้วเวทีเซเรียอาอาจจะไม่เหมาะกับชิกอีกต่อไปทำให้เขานะครับต้องอพยพย้ายที่อยู่ไปอยู่กับไลป์ซิกด้วยสัญญายืมตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งที่สโมสรแห่งนี้นะครับพี่แกได้กอบกู้ฟอร์มมาอีกครั้งสี่นัดแรกลงเล่นกับบุนเดสลีกาเยอรมันยิงไปสามประตูจบซีซั่นก็ยิงได้อีกสิบประตูจากยี่สิบแปดนัดการประสานงานกับติโมแวร์เนอร์พร้อมพาทีมจบอันดับสามผ่านเข้าไปถึงรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่คือสัญญาณที่โคตรดีของชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับแพทริคชิกไม่ได้ไปอยู่กับไลป์ซิกในซีซั่นหน้าแบบถาวรเพราะทีมไม่มีตังค์ซื้อขาดทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทุ่มเงินยี่สิบหกล้านยูโรนะครับคว้าตัวมาร่วมทีมซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีจำนวนยิงแบบถล่มทลายแต่ก็มีสถิติชัดว่าสิบสามประตูจากสามสิบหกนัดมันเริ่มชัดว่าเขามีของพร้อมกับเก็บประสบการณ์เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาพอสมควรจากการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับและเป็นส่วนสำคัญของสโมสรทั้งสมัยอยู่ไลป์ซิกและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตรงจุดนี้มันทำให้ความมั่นใจของเขากลับคืนมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตกตะลึงหรือทำให้แฟนบอลมาสนใจแต่ทว่าผลงานเหล่านั้นแหละครับมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับทีมชาติเช็กซึ่งต้องลุยทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งนับตั้งแต่เช็คเข้ารอบรองยูโร สองพันสี่ นะครับเช็คก็ไม่เคยได้ใกล้เคียงความสำเร็จอีกเลยหลังจากนั้นยูโรทีมชาติเช็คไปไกลสุดก็แค่รอบแปดทีมส่วนบอลโลกก็ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายตั้งแต่จบเวิลด์คัพ สองพันหก แต่ชิกนะครับทำให้เช็คกลับมาพังงาดอีกครั้งเมื่อเขาโชว์ฟอร์มยิงกระฉูดและถูกมองว่าเป็นม้ามืดในรายการนี้โดยประตูที่ทำให้แฟนบอลทั่วทุกมุมโลกพูดถึงแพทริคชิกนะครับนั่นคือการยิงใส่สกอตแลนด์ครึ่งสนามระยะกว่าห้าสิบหลาไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจน้ำหนักเทคนิคประสานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวทำให้ประตูนี้มันสมบูรณ์แบบซึ่งลูกนี้นะครับมันได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งชาติและหนึ่งในนั้นก็คือโฮลูเบกอดีตโค้ชเยาวชนสปาร์ตาปรากซึ่งโฮลูเบกนะครับผมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไว้ว่าผมจำได้และผมแทบจะร้องไห้เมื่อตอนเห็นชิกยิงประตูใส่สกอตแลนด์ดูอยู่ที่บ้านน่ะผมตื้นตันแล้วก็คงไม่มีวันลืมลูกยิงอันนี้เพราะว่าชิกเป็นเด็กที่ดีกับผมมากๆการยิงของเขาในเกมนั้นเป็นสิ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมไปจากใจ ออกสตาร์ทสองเกมแรกแพทริคชิคขึ้นมานำตารางดาวซัลโวหลังยิงไปสามประตูถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหลือเกินเพราะว่าก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้นนะครับไม่มีชื่อเขาอยู่ในสารระบบดาวซัลโวเลยแม้สักนิดเดียวชิคไม่ได้ร้อนแรงแค่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะมันต่อเนื่องไปถึงรอบสิบหกทีมสุดท้ายอาจจะมีน้อยคนที่คิดว่าเช็คจะล้มยักษ์อย่างฮอลแลนด์ได้ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงครับผมโดยเช็คสามารถเคลียร์อัศวินสีส้มตกรอบได้สำเร็จและหนึ่งในคนที่ทำประตูให้กับทีมได้ก็เป็นพี่ชิคคนดีคนเดิมน่าเสียดายที่ในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเช็คเจอกับเดนมาร์กชิคมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์มากเท่าไหร่นักเขาถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงก่อนเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายและก็ต้องแพ้ทัพโคนมไปหนึ่งประตูต่อสองแต่ทว่าเขาก็ยังอุตส่าห์ทำให้ทีมได้หนึ่งประตูในคืนนั้นเพียงแค่นี้แพทริคชิคก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคำพูดจาคำดูถูกไม่อาจหยุดยั้งความตั้งใจของพี่แกได้พยายามให้หนักเดินหน้าฝ่าฟันกับอุปสรรคก็มีโอกาสประสบความสำเร็จดังที่ฝันจากเด็กที่เคยโดนไล่ให้ไปแขวนสตั๊ดตอนนี้เขากลายเป็นความภาคภูมิใจของเช็คไปแล้วเพราะว่าประสบการณ์ที่สั่งสมช่วยให้แพทริคชิคเก่งกาจมากขึ้นกว่าเดิมเหมือนอย่างตอนนี้ที่เขากำลังโชว์ฟอร์มกับเลเวอร์คูเซ่นด้วยการยิงไปหกประตูจากเจ็ดนัดในบุนเดสลีกาเยอรมันซีซั่นนี้และนี่คือขอบสนาม Special หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยด้า